กลับมาพบกันในช่วงที่ 2 ของรายการขงเบ้งเกษตรแล้วนะครับ อย่างที่เกริ่นไปในช่วงที่แล้วนะฮะว่าอาจารย์ต้อยกับน้องเต้จะพาท่านผู้ชมนะครับไปตลาดดอนหวายกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเราไปชมกันเลยครับ
อ้าวอาจารย์ต้อยสวัสดีค่ะ
ค่ะมาถึงแล้วนะลูก
ค่ะ
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปเดินตลาดน้ำดอนหวาย
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นแหล่งหนึ่งที่ขายผลไม้ที่มีคุณภาพและส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรส่งมาเอง
อืม
เขาจะไม่ได้ไปซื้อมาจากตลาดไทยหรือสี่มุมเมือง
อ๋อ ค่ะ
นะคะอย่างช่วงนี้จะเป็นส้มโอไปเราไปเดินืดูกันนะคะ
อ ม โอเคค่ะอาจารย์
ไป นะคะอากาศเย็นๆสบายๆแล้วก็อยู่ริมแม่น้ำด้วยตลาดเพื่อจะมีความรู้เรื่องตลาดด้วยนะคะ
ค่ะ อ่า นี่นะ ปลาร้านคุณหลิงค่ะที่ตลาดน้ำดอนหวาย อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ ตัวใหญ่มาก อาจารย์เดี๋ยวเราไปดูผลไม้กันดีกว่า ว่าที่ตลาดน้ำดอนหวายเนี่ยเขาฮิตขายอะไรกันนะอาจารย์
ผลไม้จะเก็บจากของชาวสวนแถวนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวของส้มโอที่นี่ก็จะขึ้นชื่อหนูก็จะเห็นเลยว่าของหลากหลายมากตลาดดอนหวายเป็นตลาดที่ตลาดน้ำแห่งหนึ่งที่เขานิยมมากันมาก
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะ
อืม คนเยอะมาก
ใช่ถ้าเรามาวันธรรมดาเนี่ยคนจะค่อนข้างน้อย
อืม
ส้มโอหน้านี้เนี่ย
ส้มโอ
จะเป็นส้มโอที่
ขาวน้ำผึ้งเหรอ
อันนี้จะเป็นทองดีแต่ว่าทองดีนี่ไม่สวยเท่าน้ำผึ้ง น้ำผึ้งลูกเท่าไหร่คะ ที่นี่ก็คือแหล่งของการปลูกขาวน้ำผึ้งกับทองดี
อ๋อ
นะ
เปลือกเขาจะมีสองชั้นส้มโออ่ะ
เห็นไหมเนี่ยแล้วก็จะแกะสวย แม่ค้าต้องยิ้มสวย
อืม หวานมาก
ๆทองดีเนื้อมันจะออกสีชมพู ตัวนี้เราส่งออกแล้วก็หน้านี้เป็นหน้าของการส่งออกส้มโอเปิดตู้
เป็นไซส์ที่เขาไม่เอาออกนอกไม่ได้ค่ะผิวไม่ผ่าน
คือไม่
อ๋อ ผิวไม่ผ่าน
ใช่ฮะมันจะลาย
อืม
ถ้าลายลักษณะนี้ก็คือการทำลายของเพลี้ยไฟ
เสียไฟ
ตั้งแต่ตอนเล็กๆแต่ว่าข้างในเนี่ยไม่เป็นไรเลย ส่วนอันนี้เป็นแผลของไรแดงอันนี้แผลของไรแดงเขาทำลายตอนตั้งแต่เล็กๆนี่บางทีเนี่ยนักวิชาการจะหรือชาวสวนเองก็เรียกว่า
อ๋อ
ลายแผนที่หรือลายขาไก่
อืม
เพราะงั้นถ้าเราจะ ซื้อไป เพื่อกินเองพวกเนี้ยใช้ได้คุณภาพเนื้อในใช้ได้
อ๋อถ้าคุณภาพเนื้อข้างในใช้ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าถ้ามันเข้าทำลายแต่เล็กๆเนี่ยเราก็จะเจอว่าลูกพวกนี้ไซส์จะไม่ค่อยใหญ่ แต่โดยปกติตัวทองดีแล้วเนี่ยขนาดของเขาก็จะไม่ใหญ่เท่าตัวน้ำผึ้ง
อืม
น้ำผึ้งจะเป็นส้มที่ขนาดค่อนข้างใหญ่ส่วนอาการนี้อย่างเต้ที่เห็นเนี่ยนะมันจะเป็นอาการที่เราเรียกกันว่าเป็นการทำลายของหนอนเรียกกันว่าหนอนฝีดาษและพันธุ์ที่อ่อนแอก็คือตัวเขาใหญ่
ค่ะ
โดยปกติน้ำผึ้งหรือตัวทองดีเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นเขาใหญ่นะจะเป็นเยอะขึ้นชื่อของสามพรานอีกแห่งหนึ่งก็คือ ตัวของมะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอม
น้ำเขาจะ คือตัวพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยต่อให้เราเลือกพันธุ์ได้แต่ว่าเอาไปปลูกที่อื่น รสกับกลิ่นก็จะไม่ได้ไม่เหมือนกับถูกปลูกที่นี่
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็จะพูดว่าถ้ามะพร้าวน้ำหอมนั้นต้องของสามพราน
นอ ต้องสามพรานเท่านั้น
กับอีกแห่งหนึ่งที่อาจจะใกล้เคียงกันก็คือที่แปดริ้ว
แปดริ้วเหรอ
แล้วเต้รู้จักกล้วยอันนี้ไหมกล้วยหิน พันธุ์ของเขาจริงๆเนี่ยนะเต้ดู
อาจารย์เออทรงมันแปลกๆมันเหลี่ยมๆนะอาจารย์
จริงๆมันคือกล้วยหิน texture เขาดีเขาแต่ทนต่อการที่จะเอาไปแปรรูปจะเอาไปทอดจะเอาไปฉาบจะไปทำกล้วยปาปริก้าหรืออะไรก็ตาม
อ๋อ
แต่เป็นกล้วยที่ทางภาคใต้ปลูกเพื่อที่จะไว้เลี้ยงนกกรงหัวจุก
ค่ะ
นกหัวจุกอันนึกออกไหมที่ว่ามันขันเพราะๆน่ะเขาบอกว่ากินไอ้นี้แล้วเสียงจะดี
อ๋อ แปลว่าถ้าหนูกินแล้วหนูอาจจะเสียงดีเหมือนนกก็ได้
อาจจะมั้ง อันนี้คือการแปรรูปของมะม่วง มันจะมีหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บไปใช้ประโยชน์ได้ก็จะดี ผลผลิตส่วนใหญ่แถวเนี้ยคือมาจากลุ่มน้ำนครชัยศรีหรือแม่น้ำท่าจีน
ค่ะ อ่า
อย่างส้มโอเนี่ยฝั่งนู้นก็จะปลูกเยอะ นะแล้วก็ เกษตรกรเขาจะมาขายหรือเคยเป็นเกษตรกรแล้วเขาก็
ค่ะ
เปลี่ยนตัวเองมาเป็นแม่ค้า ทำจากพันธุ์อะไรคะ
ความ ชั่วนันจ้ะ
อ๋อโชคอนันต์
โชคอนันต์
เนื้อมันก็จะแข็งหน่อยใช่ไหม
มีความ ใช่ครับ
มันก็จะกรุบกรุบกรอบกรอบ
จะมีความกรอบความแข็ง
แล้วถ้าเทียบกับไอ้ตัวมะม่วงแก้วล่ะคะ
แน่น
แก้วข้อดีของมันคือจะมีช่วงแรกๆที่ปอกไปปุ๊บมันจะเนื้อมันจะยุ่ย
อ๋อ
มันจะดึงไงเนี่ยเราชิมหมดแล้ว ทำเองทุกอย่างนะครับไม่มีสารเคมีนะครับ
อาจารย์ชิมอาจารย์ชิมก่อน
อ่ะชิมเขาให้ชิมเราก็ชิม เอามะม่วงให้3ถุงก็แล้วกันถุงละครึ่งกิโล แผงนี้ก็ขายส้มโอเยอะ
โอ้ลูกใหญ่จังเลยอาจารย์
นะ กับอีกแผงนี่เก็บตรงนั้นนู้น หน้าตาน่ากินใช่ทองดี
อืม
แกะสวย
อาจารย์ทำไมอันนี้มันเปลือกมันเป็นสีอย่างเงี้ยค่ะ
ในส้มโอมันจะมีอีกโรคหนึ่งก็คือที่มันเป็นจุดสีน้ำตาลเขาเรียกว่าโรคแผลจุดสีน้ำตาลอันนี้จะเกิดจากเชื้อราโดยทั่วไป
อ่า
ก็เช่นเดียวกันถ้ามันเป็นที่ผิวเนี่ยยังไงก็ไม่เข้าเนื้อ
อ่า
แล้วก็แผลจุดจะมีสองลักษณะเป็นจุดเล็กขนาดนี้กับเป็นจุดที่ตรงกลางแผลมีลักษณะของจุดสีดำๆอันนี้จะเป็นที่สร้างสปอร์ของเชื้อรา
อืม อ๋อ
จริงๆแล้วกว่าเราจะได้ผลผลิตเนี่ยสินค้าเกษตรนั้นต้องผ่านร้อนผ่านหนาวโดยเฉพาะตัวส้มโอเนี่ยจากดอกบานจนถึงได้เก็บเฉลี่ยอยู่ที่7 เดือน 7 เดือนครึ่ง
อืม
มีพันธุ์เดียวที่เก็บเร็วคือทับทิมสยาม6 เดือนแต่อย่างแผลลักษณะอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ
อ่า
อันนี้เกิดมาจากว่า
เชื้อราหรือเปล่าอาจารย์
ถ้าเป็นตัวของส้มโอที่มันมีลูกเบียดกันก็หมายความว่า1ก้านเนี่ยมันมี2 ลูกตรงนี้มันก็จะด่างขณะเดียวกันเนี่ยอย่างที่เราเห็นสีดำเนี่ยเราเรียกกันว่าราดำเช่นเดียวกันก็ไม่เป็นโรคราดำไม่ได้กินถึงเนื้อค่ะพวกนี้เช่นเดียวกันก็ไม่
อ่า ราดำ โรคราดำ ราดำ โรคราดำ
เป็นโรค
แปลว่าผิวที่ไม่ได้สวยเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเนื้อจะไม่ได้อร่อยตาม
ใช่ใช่มันจะมีเฉพาะโรคบางโรคของส้มโอก็คือทำลายที่ขั้วผลอันนั้นเนี่ยอาจจะกินเข้าไปจนถึงเนื้อในแล้วก็จะมีเชื้อไฟทอปธอร่าเข้าทำลายที่ส่วนของราก
อ่ะ
และโคนต้นคล้ายกับในทุเรียน
อ๋อคือส้มโอก็มีเชื้อไฟทอปธอร่าเหมือนกันเหรีอคะอาจารย์
ม เป็นเชื้อไฟทอปธอร่าเหมือนกันเลย
เออไฟทอปธอร่า
นะคะ วันนี้น้องเต้ก็จะเห็นแล้วว่า จริงๆแล้วตลาดที่เป็นตลาดผู้บริโภคในประเทศเนี่ยก็มีเยอะแยะเลยที่นอกเหนือจากการส่งออกนะ
ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับผลไม้เยอะไหมฮะที่ตลาดดอนหวายเนี่ยนะครับขนมก็เยอะมากด้วยนะฮะ มีโอกาสนะครับแนะนำให้ไปเที่ยวกันเพราะว่าอยู่แค่นครปฐมแค่นี้เองไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะครับช่วงหน้านะครับน้องเต้จะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับคุณเทพหรือว่าคุณธนกฤษไทยทวีเจ้าของสวนส้มโอไทยทวีอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมกันนะครับพักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาครับ